4 ขั้นตอนในการทำบัญชีสำหรับธุรกิจ SME ให้ประสบความสำเร็จ 4 ขั้นตอนในการทำบัญชีสำหรับธุรกิจ SME ให้ประสบความสำเร็จประกอบด้วย 1. ใช้โปรแกรมบัญชีออนไลน์เป็นเครื่องมือในการทำบัญชี ซึ่งลักษณะของโปรแกรมบัญชีออนไลน์ที่จะเลือกใช้ควรพิจารณาดังนี้ เป็นโปรแกรมบัญชีที่ผ่านการ set up เป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่ายๆไม่ซับซ้อน ราคาค่าใช้โปรแกรมไม่แพง
2
กิจการมีการวางระบบการทำบัญชีอย่างเป็นระบบ
3
ควรปรับระบบการทำงานให้สอดคล้องกับโปรแกรมบัญชี
4
หาสำนักงานบัญชีที่มีทีมผู้บริหารที่เป็นมืออาชีพ บริษัทกล่องทองการบัญชีรับทำบัญชีนนทบุรี รับจดทะเบียนบริษัท และบริการด้านการบัญชีและภาษีอื่นๆอีกมากมาย ดูรายละเอียดบริการหรือสอบถามได้ที่ช่องทางที่ให้ไว้ใน description ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ